ได้ธรรมทานไหมคะ หนูต้องนึกถึงความตายทุกลมหายใจนะไม่ใช่นึกแค่ ตอนนอนหนูต้องนึกทั้งวันอย่างนี้ความตายมันเป็นสมบัติของเราไม่ต้องกลัวอันนี้น้องกลัวตาย แล้วก็กลัวโรคร้ายพอเกิดมาใหม่โรคร้ายเป็นอารมณ์ เข้าใจไหมที่เขาบอกว่าให้ระลึกถึงกุศลเอาไว้ หนูไปนั่งได้แล้ว
ขอบคุณเจ้าค่ะ
ให้นึก ถึงกุศลไว้เราจะนึกถึงอะไร นึกถึงอะไรลูก บุญ นึกได้กี่อย่าง นึกโยมต้องนึกทุกอย่างที่โยมเคยทำ ถามว่าทำไมต้องนึกไว้เป็นอารมณ์เพื่อจิตไม่ตัดสายไปหาอกุศล เวลาไม่นั่งนะไม่แค่นึกข้าพเจ้ามีโอกาส มีวาสนาดูแลพระสงฆ์ ที่เจริญวิปัสสนากรรมฐานด้วยการถวายอาหารบิณฑบาต หนูก็อธิษฐานได้ข้าพเจ้าถวายปัจจัยกับแม่ชีทศพรทุกวันถวายอาหารบิณฑบาต อันนี้นึกให้มันเป็นอารมณ์พอนึกเป็นอารมณ์แล้วจิตมันนิ่งจากอกุศลเนี่ยมันสามารถรักษาตัวเองได้ คือพระพุทธศาสนานะมันเป็นศาสนาที่พิสูจน์ได้ด้วยตัวเอง ถ้าโยมเข้าใจ การรักษาศีลที่วัด วัดที่ประกอบไปด้วยพระพุทธเจ้าห้าพระองค์ ประกอบไปด้วย หลวงพ่อสมปรารถนาประกอบไปด้วย พระอรหันตสาวกรอบวัดเนี่ยมีที่เดียว วัดพิชัยญาติ แล้วท่านจะเจริญในธรรมมากที่ท่านมาปฏิบัติที่วัดพิชัยญาติเพราะแม่ชีเป็นเจ้าภาพอาหาร อาหารทุกคำที่ท่าน รับประทานแล้วมานั่งปฏิบัติแม่ชีเป็นผู้ถวายกำลังให้ท่านกำลังใดธรรมใดที่เจริญที่แม่ชีเจริญแล้ว แม่ชีอธิษฐานทุกวันขอให้ธรรมนั้นเจริญกับทุกท่านที่แม่ชีได้ถวายอาหาร หนูฟังแล้วเป็นไงอ่ะขนลุก ขนลุกทำไมต้องขนลุก ทำไมรู้สึกขนลุกเพราะว่ามันเพียวอะลูก เพียวแปลว่าอะไรอะ เต็มเต็ม มันใสค่ะมันเพียวเพราะว่า อย่างเรื่องของน้องที่แม่พูดถึงเรื่องของน้องที่ซึมเศร้า ถ้าเราเรียนปฏิจจสมุปบาทเราจะเข้าใจ ว่าสังขารน้องไปรับเอาผัสสะ คือไปผัสสะไปเห็นตาเห็น เห็นเวทนาแล้วเสวยอารมณ์นั้นเข้ามากลายเป็นน้องแล้วน้องไม่รู้ว่าทำไมซึมเศร้าอย่างนี้ หาทางออกไม่ได้ ถ้าลูกหลานใครหรือใครที่กำลังเป็นโรคซึมเศร้านะคะ รักษาศีล รักษาศีลแปด แล้ววันพระใหญ่15 ค่ำพระจะสาธยาย พระจะสวดพระปาฏิโมกข์ เรานั่งที่วิหารคดเลยค่ะ นั่งที่วิหารคดฟังเสียง สมาทานศีลห้าให้หมดจด วิหารคดหนูรู้จักไหมอยู่ข้างโบสถ์สองข้างมีพระอรหันต์อยู่ เราสมาทานศีลห้าพอพระท่านเริ่มสวดเราก็ สาธุข้าพเจ้ามีวาสนาได้ฟังพระธรรมวินัยของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ขอให้การมีวาสนาฟังในครั้งนี้จงส่งผลให้ข้าพเจ้า เป็นผู้มีสติรู้แจ้งแทงตลอดในทุกข์ ทุกใดที่ปรากฏขึ้นเป็นรูปเป็นนามอยู่ที่ขันธ์ห้านี้ขอทุกข์นั้นจงดับไป ไม่ว่าคุณจะไปผัสสะอะไรกับใครมา เพราะว่าการ ฟังพระปาฏิโมกข์คือการชำระศีล แล้วคุณพวกเรามันไม่ได้มีวินัย แต่ด้วยความไม่รู้ของเราเราไปเสวยผัสสะมา นี่พอพระเขา สวดปาฏิโมกข์เรามีวาสนาได้ฟังผัสสะหายเลยค่ะ หนูเข้าใจไหมเนี่ยดูหน้าตา เข้าใจไหม คือพระพุทธศาสนาเนี่ยมีมันเป็นความประเสริฐแต่ว่า ด้วยความประเสริฐที่เราจับต้องไม่ได้เนี่ย เราไม่รู้ ทำให้เราไม่รู้เป็นผู้ไม่รู้ วันนี้รู้ยัง ก็เวลาสมาทานศีลห้านะ เอาให้พร้อมเอาให้พร้อมคือข้าพเจ้าขอน้อมถวายศีลห้า เป็นพุทธบูชาแด่คุณพระศรีรัตนตรัย ขอเทวดาอารักษ์ทั้งหลายที่อยู่ณสถานที่แห่งนี้ จงอนุโมทนาในการสมาทานศีลห้าของข้าพเจ้า แล้วก็สมาทานเลยมะยังพันเตวิสุงวิสุงลักขณาถายะจนจบห้าข้อเลย พอถวายศีลเสร็จ เรียบร้อย ข้าพเจ้า ขอสวดทำวัดเช้าถวายเป็นพุทธบูชา โยมสวดทำวัดเช้าถวายเป็นพุทธบูชาเสร็จเรียบร้อย โยมจะสวดบทอะไร ต่อไป สมมติว่าโยมอยากจะสวดบทอเสวนา ข้าพเจ้าขออาราธนามงคลทั้ง38ประการ ที่พระพุทธองค์ตรัสกับเทวดา ขออาราธนามงคลทั้ง38ประการเป็นเครื่องอยู่ของข้าพเจ้า เมื่อข้าพเจ้าสาธยายขอมงคลทั้ง38ประการจงสถิตที่กายและจิตของข้าพเจ้า แล้วก็สวดไป อาเสวนาจะพาลานังไม่คบคนพาลเป็นเพื่อนไม่ว่าใครที่อยู่กับเราเป็นคนพาล จะกลายเป็นคนดีหมดเมื่อเราอาราธนา มงคลสูตรมาอยู่ที่ตัวเรา เคลียร์ไหม เคยอาราธนาไหม อันนี้ top secret ปริตบทอื่นก็อาราธนาทุกบท โยมจะอาราธนา บทไหนต่อโยมว่าข้าพเจ้าขออาราธนา มงคลสูตร บทนี้อีก ก็เข้ามาที่ตัวโยมอีกพอโยมกราบปุ๊บ พุทโธเมนาโถ พระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งของข้าพเจ้า คุณของพระรัตนตรัยสวมตั้งแต่นี่ลงไปเลยทั้งตัว นี่คือความประเสริฐของการปฏิบัติ หากโยมนั่งกรรมฐาน ข้าพเจ้าขอมอบกายถวายชีวิต แด่พระรัตนตรัย ถ้าโยมนั่งสมาธิโยมไม่ต้องดูอะไรโยมดูลมหายใจเข้าออก ถ้ามันพุ่งพ่านวิ่งไปที่อื่น ข้าพเจ้าขออาราธนา บทอิติปิโสภควา เพื่อให้จิตมีที่พึ่งแล้วก็สวดในใจไปเลยอิติปิโสภควาอรหังสัมมาสัมพุทโธทวนไป3ห้องทวนไปถ้าหนูทำได้อย่างนี้ทุกวันทุกวันให้เป็นอารมณ์ไม่ว่าจะขึ้นรถลงเรือไม่ว่าจะขับรถอาราธนาไว้ ตรงนี้จะเป็นมงคลสำหรับหนูทุกวันทุกวันและทุกเวลา อันนี้ท้าพิสูจน์นะ ทำที่พิสูจน์ได้ไม่จำกัดการถ้าใครทำ ก็จะ แค่ฟังก็รู้แล้วใช่ไหมว่าทำได้ ใช่ไหมคะอันนี้ขึ้นทางด่วนเลยนะ ไม่ต้องรอไม่ต้องรถติดข้างล่าง แล้วก็ เวลาเจริญวิปัสสนากรรมฐาน ไม่ว่าจะเกิดสภาวะใดขึ้นให้อดทน นั่งนะปวดขนาดไหนให้อดทน อย่าเพิ่งถอนปวดมากเท่าไหร่ก็เวทนานี้เป็นเวทนาของผู้ใด ไม่ว่ามนุษย์หรือสัตว์หากข้าพเจ้าเคยเบียดเบียนท่านไว้ ขอการเจริญกรรมฐานในครั้งนี้จงส่งผลเป็นอโหสิกรรม แล้วนั่งอีกไม่ถึงอึดใจเวทนานี้จะดับเป็นอัศจรรย์ แต่ถ้าเราลุกขึ้นก่อน ทุกครั้งที่นั่งเราจะเป็นแบบนั้น เอาอะไรพิสูจน์ ลองพิสูจน์กันได้เองเลยค่ะ ถ้าเวทนาทางใจนั่งแล้วเวทนาทางใจมีเวทนาทางใจ ด้วยความทุกข์ ทุกเรื่องอะไรมีเขาทุกเรื่องลูกใช่ไหมคะ โยมต้อง ข้ามลูกโยมไปถ้าโยมทุกเรื่องลูก ลูกโยมก็จะเป็นทุกข์อยู่อย่างนั้น มันเป็นกระจก มันเป็นกระจกเขาไม่ส่องคนอื่น หนูไม่ชอบใคร อันนี้ หนูนั่ง ตรงข้ามกับคน สมมุติมีคนนั่งอยู่ตรงข้ามหนู แล้วหนูไม่ชอบเขาเขาพูดมากเนี่ย เขาพูดไม่หยุดเลยเนี่ย หนูจะรู้สึกอะไรไหม ต้องรู้สึก หนูต้องถามตัวเองว่าก่อนที่จะเจอคนเนี้ยเราพูดมากแบบนี้หรือเปล่า เขาไม่ให้เราเจอคนอื่นหรอกเพราะเจ้ากรรมนายเวรตรงตัว เคลียร์ไหม ฮะ ใช่ รู้สึกเกลียดใคร คนที่เกลียดอะคือเรา รู้สึกไม่ชอบใครคนที่ไม่ชอบอะคือเรา ถ้ารู้สึกรักใคร ความรู้สึกรักนั้นก็คือเรา เรารักแม่เรามากเลยพอเรามีลูกลูกก็รักเรามาก เรารักแม่เรามั่งไม่รักมั่งลูกมันก็รักเรามั่งไม่รักเรามั่ง ชัดเจนปะ ชัดเจน เชิญค่ะ เชิญเลยค่ะ
แม่คะ เพื่อนหนูค่ะพี่ลี่ค่ะ อายุ51มันเป็นมะเร็งลำไส้ ตอนนี้มันนอนนิ่งๆอยู่อะแม่ หนูเพิ่งไปดูมันมา มันจะหายไหมคะ
ไม่ใช่เรื่องของหนูใช่ไหม
ใช่ค่ะแม่ แต่มันดีกับหนูมากๆเลยอะ ตอนหนูไม่มีตังค์อะมันก็ดูแลหนูอย่างดีอะ แล้วหนูก็เคยพามันไปช่วยแม่เลี้ยงผาด้วยอะ
อย่าเพิ่งร้องเดี๋ยวพูดไม่รู้เรื่อง เก็บความโศกเศร้าไว้ก่อนเรื่องที่จะถาม
หนูอยากว่า แม่จะมีวิธีให้มันหายไหมคะ
ไม่หายแล้วค่ะ
แล้วมันจะกลับมาทำงานเป็นปกติได้ไหมคะ ตอนนี้มันนอนนิ่งๆอ่ะ
ถ้าแม่มีฤทธิ์ แม่ก็จะให้หายเดี๋ยวนี้เลยอ่ะ
แล้วมัน
แม่จะพูดอะไรให้หนูฟังนะ
ค่ะ
เวลาที่หนูเจอตรงเนี้ยเวลาเนี้ยขณะเนี้ยมันสำคัญกับพวกหนูทุกคนเลยนะ หนูฟังก็เป็นความประเสริฐของการฟัง หนูคิดก็ คือพิจารณาธรรมก็เป็นความประเสริฐของปัจจุบันเนี้ย แต่น้องคนเนี้ยไปเอาอดีตของเพื่อนมาถามเนี้ย เป็นประโยชน์ไหมเป็นประโยชน์ เป็นประโยชน์เพราะความผูกพันที่มีต่อกันอยากให้เพื่อนหายเงี้ย แม่พูดได้ไหม
ได้ค่ะ
หนูยืมตังค์เขามาปะ
หนูเคยยืมตังเขา แล้ว ตอนเขาไม่มีหนูก็คือเมื่อวันพุธที่ผ่านมาหนูก็โอนตังให้เขาไป
แล้วบอกเขาเปล่าว่าใช้หนี้
ไม่ได้บอกหนูให้เขาไปเลย
อันเนี้ย วันเนี้ย อันเนี้ยมันเลยทำให้เราทุกข์เหมือนเราเป็นเองเลย ชัดไหม คนป่วยก็นึกอยู่ไอ้ที่มึงยืมกูไม่คืนสักทีกูเลยนอนนิ่งๆอยู่งี้แหละ รู้สึกไหมความทุกข์มันมาอยู่ที่เรา
ค่ะ
ถ้าเราให้ตังค์เขาเราต้องบอกเขาว่าเฮ้ยนี่เราทยอยใช้หนี้เธอนะ แต่เราไม่ได้บอกว่าเราใช้หนี้ เราให้เขาอย่างเงี้ย คนที่ถูกยืมก็นึกอยู่ว่าเมื่อไหร่จะคืนความทุกข์มันนั้นอยู่ที่หนู หนูไปรับความทุกข์ออกมา เชิญค่ะเชิญเลยค่ะหยิบเลยค่ะหยิบไม้เลยค่ะ
แม่ชีคะพอดีว่าก่อนปีที่แล้วเดินทางไปต่างประเทศก็มาพบแม่ชีพอปีเนี้ย ก็กลับมาจากต่างประเทศได้ประมาณเดือนเมษาก็ติดขัด อะไรก็ไม่ทราบค่ะยังไม่ได้ไปแล้วเหมือนแบบมีแม่ขาวคนนึงบอกว่าให้พบแม่ชีรอพบแม่ชีทศพรแล้วก็จะได้บินต่อค่ะ
<laughs> ชีมีตัว
จริงๆค่ะปีที่แล้วมาช่วงวันออกพรรษาพอประมาณเดือนหนึ่งก็ได้บินไปเลยค่ะปีนี้ก็ เดือนค่ะท่านแม่ชีเพื่อที่จะถามว่า เดือนตุลาโยมจะได้ไปต่างประเทศอีกไหมคะ
ได้ไปค่ะ
คือตอนนี้โยมมีงานที่เมืองไทยด้วยกับงานที่ต่างประเทศ ดวงชะตาของโยมจะอยู่ที่ไหนแล้วแบบรุ่งเรืองมีผู้อุปถัมภ์มีหุ้นส่วนที่ดีค่ะท่านแม่ชี
แม่พูดได้ไหม
พูดได้เจ้าค่ะ
หนูซิกแซกไปต่างประเทศไหม
ไม่ได้ค่ะผ่านกรมแรงงานถูกต้องตามกฎหมายมีวีซ่าเรียบร้อยค่ะตอนนี้ส่งเอกสารทำพาสปอร์ตใหม่หมดรอวีซ่าอาทิตย์หน้าออกแล้วเจ้าค่ะ
แม่เห็นความไม่ถูกต้องใบหนึ่งนะ เคยจ้างใครให้เซ็นอะไรเพื่อเราไหม
ไม่เคยเลยเจ้าค่ะ ทำถูกต้องตลอดเพราะว่ากลัวเจ้าค่ะ กลัวโดนส่งกลับเพราะว่าสิงคโปร์มันกฎระเบียบมันเข้มอะค่ะถ้าทำผิดโดนเฆี่ยนนะคะ
หนูคิดดูดีๆคิดดูดีๆ ว่าเคย เอาเอกสารให้ใครหรือหนูเคยเซ็นเอกสารให้ใครไหมเรื่องการเดินทางรับรองอะไรกับใครไปหรือเปล่า แม่จะบอกหนูนะ ถ้าหนูต้องเซ็นเอกสารให้ใครเซ็นแทนคนอื่น หนูรับกรรมด้วยนะ หนูปลอมลายเซ็น นี่ผิดศีลข้อ2มัน หนูต้องบอกเขาตีว่าแม่ เขารู้ไม่เป็นไรแต่ถ้าอันเนี้ยพี่เขาไปเหมือนกับลื่นเลย ไปเหมือนกับลื่นเลยแล้วก็กลับมาแล้วก็หยุดอย่างเงี้ยแล้วพี่เขาจะเป็นอย่างนี้ทุกครั้ง
ใช่เจ้าค่ะพอได้งานเหมือนกำลังจะรุ่งเลยค่ะแม่ชีถ้าแม่ชีจะต้องมีเหตุให้หยุดงาน3 เดือน4 เดือนเงี้ยค่ะเพื่อที่จะเข้ามาบำเพ็ญศีลต่ออะไรเงี้ยค่ะ
ใช่แต่มันมีเหตุอยู่นะโยมเซ็นอะไรให้ใครหรือโยมให้ใครเซ็นอะไรเพื่อให้มันผ่านไป เคยเซ็นเอกสารอะไรไหมแทนคนอื่น เซ็นชื่อแทนคนอื่นเคยไหมอย่างเงี้ย
น่าจะเคยเจ้าค่ะตอนทำงานหมู่บ้านของทำงานหมู่บ้านนะคะแม่ชี เพราะว่าหัวหน้างานไม่เข้ามาแล้วหัวหน้างานอ่ะอนุญาตให้แบบว่าเซ็นไปเลย
อันนี้ล่ะมันมีผล
เพราะว่าทำเอกสารด่วนเจ้าค่ะ
อันนี้มันมีผลกับชีวิตเรา
แล้วหัวหน้างานของโยมคนนั้นอ่ะก็กลายมาเป็นแบบเหมือนเป็นศัตรูเหมือนเป็นเจ้ากรรมนายเวรเป็นมารโยมไปเลยเจ้าค่ะ
นี่แหละ
สกัดกั้นไม่ให้โยมขึ้นสู่ตำแหน่ง ที่ดีอะค่ะ
อันเนี้ยไปเซ็นแทนเขามันก็เป็นอุปสรรคในชีวิต คือนิตินัย ไอการเซ็นนะมันเป็นสัญญาไปแล้ว ถ้าหนูเซ็นแทนเขาเงี้ยมันก็มาส่งผลมาตะกุกตะกักอยู่ที่เรา อันนี้แม่ให้ทำเป็นทานนะ
เจ้าค่ะ
ถ้าแม่ยังไม่ได้ถามใครแม่ขออนุญาตตอนนี้นะถ้าพูดแล้วไม่ได้ถามก่อนว่าพูดได้ไหมแม่ขออนุญาตณตอนนี้เลยว่าแม่พูดเรื่องของใครเรื่องนั้นคือธรรม นะคะสาธ
สาธุเจ้าคุ่ะ
ก็ เอาปากกากับเอาเอกสารมา
ค่ะ
ขึ้นไปอธิษฐานที่ในโบสถ์ หากข้าพเจ้าเคยใช้เครื่องมือสื่อสารนี้ เซ็นชื่อ แทนใครหรือ ทำเอกสารแทนใคร ขอให้พระประธานเป็นพยานว่าข้าพเจ้าขออโหสิกรรม
ค่ะ
ขออโหสิกรรมกับปากกาขออโหสิกรรมกับ กระดาษ ที่เป็นเครื่องมือเนี่ยขอให้มีส่วนในบุญและอย่ามีเวรต่อกันอันนี้ผ่านเลยตอนนี้ไม่ต้องกลับมาอีก3
เจ้าค่ะ
เดือนเลย
เจ้าค่ะท่านแม่ชี
สาธ
สาธุ
ุ กี่คนแล้วอ่ะ1 2 3 4 5 เอาใส่แว่นถาม
กราบสวัสดีครับคุณแม่ชีทศพรครับ
ค่ะ
ครับพอดีครั้งแรกที่ผมเคยเจอท่านแม่ชีอะครับผมเคย ไปอยู่ที่อเมริกาครับแล้วก็อยู่ที่ลอสแองเจลิสครับผมเคยเจอ
อืม
คุณแม่ครับพร้อมกับคุณยายของผมครับชื่อ คุณยายรจนาซัสแมนครับผม
ค่ะ
ครับ ก็ไม่ได้เจอท่านนานก็ ครั้งนี้ก็โชคดีมีโอกาสแล้วก็ได้ไป ถือศีล8ครับ ตั้งแต่วันที่2ถึงวันที่18ประมาณ16วันที่บ้านเพชรบำเพ็ญครับผม
สาธุ
สาธุครับ ผมจะขออนุญาตสอบถามนะครับพอดีคุณยายรจนาซัสแมนนะครับ ท่านอยู่ที่อเมริกาแล้วตอนนี้ท่านกำลัง เปิดร้านอาหารครับผมแล้วก็ประสบปัญหาคือเหมือนกับโดนคนทำของใส่อะครับ
อืม
ค่อนข้างเยอะมากเลยครับ
อืม
ทุกสารทิศทุกชาติ เลยครับผมแล้วก็พร้อมกับลูกหลานของท่านอีกประมาณ30คนก็โดนด้วยครับผม
อืม
พอจะมีทางแก้อะไรบ้างไหมครับผม
รู้ได้ไงเป็นของอ่ะ
ครับ ท่านคุณยายท่านบอกผมว่าอย่างนั้นครับเหมือนกับ มีคนมาสวดคาถาใส่แล้วก็มาทำเอาผมอะไรมาใส่ที่บ้านท่านอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าก็เอาออกไปเกือบหมดแล้วครับแต่ว่าก็จะมีคนใหม่ๆเข้ามาเรื่อยๆเลยครับ มาทำให้กิจการของที่ร้านอาหารไม่ค่อยดีครับผม
อืม
ล่าสุดก็เพิ่งจะโดนเฮอริเคนไปแต่ว่าหลังคาก็จะ เสียก็เลยต้องปิดไป2 อาทิตย์ซ่อมหลังคาอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม ไม่ได้โดนของหรอกนะ
ครับ
ไม่ได้โดนแต่ว่าที่ร้านค้ามัน ไม่ ไม่รุ่งเรือง <laughs> ลงทุนแล้วได้แต่ทุนไม่ได้กำไรเหมือนเมื่อก่อน มันน่าจะเกิดจาก เอาคนที่เข้าเมืองมาเป็นแม่ครัวหรือเปล่า เข้าเมืองมาไม่ถูกต้องอย่างเงี้ย เขาเป็นโรบินฮูดหรือเปล่ามาทำงานให้เราอะไรเงี้ยมันเลยทำให้ ทุกอย่างมัน ไม่ดีขึ้น อันนี้แม่ให้ทำเป็นทานนะ ถ้าเรา อยู่ๆวันหนึ่งเรา ร่ำรวยขึ้นจากการประกอบอาชีพ แล้วมาวันหนึ่งเนี่ย เราไม่มีลูกน้องแล้วไปเอาคนที่เป็น ต่างชาติมาทำงานโดยไม่ถูกต้องตามกฎหมาย เราจะล้มพับไปเลย อันนี้ไม่ใช่ของค่ะอันนี้มันเป็น น่าจะคุณยายน่าจะ รับคนที่ไม่ได้เดินทางเข้ามาอย่างถูกต้องมาเป็นแม่ครัวหรือมาทำงานในร้าน
การแก้ปัญหาคือเราจะต้องทำให้ทุกคนถูกต้องทุกคนเลยใช่ไหมครับ
ใช่ถูกต้อง หนูคิดดูสิพี่เขาแค่เซ็นชื่อเขายังไปได้3 เดือนกลับมา3 เดือน ถ้าไม่อยู่กับเราตลอดมันเหมือนเรา เหมือนเราเอาโจรเข้ามาอยู่ในบ้านเรา จากเคยขายดีมันก็ขายไม่ดีถามทุกคนเป็นคนไม่ดีเปล่าเปล่าเรามีกรรมที่เราจะต้องเจอเรื่องแบบนี้แต่ แม่ขอบคุณหนูนะที่หนูถามเพราะเรื่องนี้เป็นประโยชน์มาก ใครที่มีลูกน้องที่ไม่ถูกต้องก็ไปจดให้มันถูกต้อง เพื่อจะได้มาเกื้อกูลกัน ถามว่าคนเหล่านั้นเขาผิดเปล่าเขาไม่ได้ผิดแต่เขามาแบบผิดกฎหมายอย่างเงี้ย เดี๋ยวบอกคุณยายว่าไม่ได้โดนของไม่ได้โดนอะไรหรอก มันก็ทำให้คิดไปอะนะว่า ทุกอย่างดีหมดแต่ว่ามันไม่เงยหน้าเลยอย่างเงี้ย
แต่ว่าคุณยายท่านก็รู้สึกว่าเหมือนกับมีพวกตะขาบอะไรอยู่ที่บนหัวด้วยแล้ว
มันเป็นความยึดมั่นไปแล้ว
ก็พยายาม ครับ
เป็นความยึดมั่นถือมั่นหนูกลับไปหนูก็ไปบอกนะว่าคุณยายผมไปบวช ที่บ้านแม่ชีมา บุญใดกุศลใดที่ผมรักษาศีลเจริญภาวนาผม ให้คุณยายอนุโมทนากับผมด้วยนะพอคุณยายอนุโมทนาปุ๊บ คุณยายก็จะแข็งแรงเลย
ครับผม
ดีไหมคะบ้านเพชร
ดีมากเลยครับ ทุกอย่าง ดีมากเลยครับพระอาจารย์ท่านสอน เป็นระบบ แล้วก็สถานที่ทุกอย่างมีอาหารมีห้องน้ำอะไรสะดวกสบายครับผมก็เป็นคนหนึ่งที่เคยไปครั้งแรกก็แนะนำครับถ้าใครอยากจะไป ปฏิบัติก็ที่นี่ถือว่าสุดยอดมากครับ
<laughs> บ้านแม่ชี
ผมขออนุญาตสอบถามมีลูกสาวของคุณยายรจนาครับเขาก็โดนของเหมือนกันนะครับ
นั่นแหละ
ทีนี้ เหมือนกับตอนนี้เขา โชคไม่ค่อยดีแล้วก็หนีออกจากบ้านไปอยู่กับแฟนอะไรอย่างเงี้ยครับพอจะมีทางออกไหมครับ
อันนี้แม่พูดไม่ได้นะ ต้องให้เขาถามเอง
ครับ
ถามแทนกัน ไม่ได้ทุกเรื่อง
ได้ครับแล้วก็
พี่จะถามอะไร
ครับแล้วครับคุณยายท่านจะเดินทางมาทำกฐินนะครับช่วงประมาณ31ตุลาครับถึงวันที่3พอจะมีโอกาสที่จะได้เจอคุณแม่มาถวาย
ค่ะ
เงินไหมครับ ผม
มีโอกาสเลยค่ะวันที่29ทอดกฐินบ้านเพชรบำเพ็ญค่ะ
สาธุครับ
29 ตุลาคม
ครับคำถามสุดท้ายครับคุณแม่ ครับ พอดีกิจการที่บ้านผมครับตอนนี้ก็ไม่ค่อยดีครับเพราะว่า เหมือนกับคุณแม่ผมก็ไป ทำไม่ค่อยถูกหลายอย่างครับโดนไปเป็นคนเอาเปรียบ ครับผมก็กิจการจะกำลังจะโดนยึดที่บ้านก็จะโดนยึดครับผม พอจะมีทางที่ผมจะทำอะไรได้บ้างไหมครับ
เริ่มต้นใหม่ ให้เขายึดไปแล้วเริ่มต้นใหม่
ครับพอจะมีทางที่ผมสามารถมีรายได้ที่มากพอที่จะดูแล ที่ทิ้งภาระจากตรงนี้แล้วก็ไปหาที่ใหม่ ทำ
ให้แม่พูดมา
ได้ครับ
ถ้าแม่เป็นหนูนะแม่จะบวชพระสักปีหนึ่ง
ครับ
และนี้แม่เป็นผู้หญิงแม่ทำอย่างนั้นไม่ได้ การบวช เป็นพระสงฆ์สามารถอุทิศให้ปู่ย่าตายายผู้ล่วงลับ สามารถใช้หนี้กรรมให้พ่อแม่ได้ อะไรที่ล่มสลายไปพอเราเป็นพระเขาจะเจริญก้าวหน้าขึ้นมา จากการปฏิบัติของเรานะ
1 ปีเลยเหรอครับ
ต้องปีหนึ่งค่ะ
ครับเมื่อไหร่ก็ได้ใช่ไหมครับที่พร้อมเหรอครับ
พร้อมไหมอ่ะพร้อมก็ไปพร้อมแม่เลยไปบวช
<laughs> กลับขอบพระคุณมากครับ
ค่ะ
สาธุ
พี่จะถามอะไรนะ
คนงานต่างด้าวนี่จะดีอะฮะ หมายถึงว่าที่เราทำมาเป็น5 ปี10 ปีอย่างเงี้ยแล้วเราต้องแก้กรรมอะไรไหมฮะหรือว่าแค่ทำถูกต้องตามกฎหมายแล้วก็คือเฉย
แม่คะ
เดี๋ยวนะพูด พี่เขาถามว่า พี่เขารับคนงานต่างด้าวมาประมาณ5 ปี10 ปีไม่เคยทำตามกฎหมายเลย นี่ไงมันเลย
เป็นอย่างนี้
เป็นแบบนี้
ครับ
ตาสว่างมา
เข้าใจแล้วครับ
อันเนี้ยที่เราเป็นแบบนี้เพราะว่าเราเอาคนงานมาทำงานโดยไม่ถูกต้องตามกฎหมาย เราจ้างเขาถูก เราได้ค่าแรงถูกทำไมเราไม่รวยอ่ะ
ผมจ้างไม่ถูกนะครับผมจ้างตามเรทคนไทยเลยครับ
ก็ใช่แต่ว่าทำไม ไม่เจริญก้าวหน้าเพราะเราทำผิดกฎหมาย กฎหมายเป็นยังไงกฎแห่งกรรมเป็นแบบนั้น
ครับ เดิม5 ปี 10 ปีเราต้องทำอะไรไหม
ไม่เราขออโหสิกรรม
ขออโหสิกรรม
ไม่ได้ขออโหสิกรรมกับพระรัตนตรัยนะ
ขอ
ขออโหสิกรรมกับแผ่นดิน
อโหสิกรรมกับ
ใช่ จะไปขออโหสิกรรมที่ไหนอะแผ่นดินอะ ก็โห กราบลงไปเลยข้าพเจ้าเป็นคนไทยสัญชาติไทยนับถือพระพุทธศาสนา หากข้าพเจ้ามีกรรมล่วงเกินแผ่นดินด้วยการทำมาหากินโดยผิดกฎหมายขอแม่พระธรณีจงเป็นพยานว่าข้าพเจ้าขออโหสิกรรม ขอให้เจ้าพ่อหลักเมืองพระเสื้อเมืองพระทรงเมืองพระการชัยศรีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในประเทศไทยจงเป็นพยานว่าข้าพเจ้าขออโหสิกรรม ทุกสิ่งทุกอย่างที่เคยทำไม่ถูก เคยทำไม่ถูกกฎหมาย
และในกรณีของคนงานคนไทย เขาไม่สามารถจดประกันสังคมได้เนื่องจากเขามีคดีความอะไรเงี้ยแล้วเราก็เลยไม่ได้จดให้เขา
ไม่ใช่มันพันกัน
ก็ผิดเหมือนกัน
ใช่ไม่เรื่องแรกคือเอาคนต่างด้าวเข้ามาทำพอคนไทยจริงๆไม่สามารถรับประกันสังคมได้คือมันพันกัน ชัดไหม ทำไมคนต่างด้าวคุณรับเข้ามาทำงานพอคุณจะมีคนงานไทยที่ถูกต้องตามกฎหมายทำไมคุณถึงจดประกันสังคมไม่ได้ เพราะกรรมที่คุณใช้คน ต่างด้าว อันนี้เรื่องเดียวกัน เป็นประโยชน์ไหมลูก